คาถานี้เขาห้ามเขียน
ครับ
ห้ามเขียนเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ผู้ผู้จำห้ามเขียน ต้องต้องท่องออกจากปากฟังสิมุเจ้าเรียนเอาก็ได้มุเจ้าหันหน้ามามุเจ้าเรียนเอาก็ได้ก็จะบอกมุเจ้าสามเทียมุเจ้าจำให้มันได้แต่ห้ามไปจดเด้
จ้ะ
ห้ามจดแต่ว่าต้องจำเอาอ้อแอ
อ้อแอ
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 อ้ออา
อ้ออา
เมตตา
เมตตา
พุทโธ
พุทโธ
อ้อแอ
อ้อแอ
อ้ออา
อ้ออา
เมตตา
เมตตา
พุทโธ
พุทโธ
อ้อแอ
อ้อแอ
อ้ออา
อ้ออา
เมตตา
เมตตา
พุทโธ
พุทโธ
ว่าเบิ่ง
อ้อแอ อ้ออา เมตตา พุทโธ
ว่าอีก
อ้อแอ อ้ออา เมตตา พุทโธ
ว่าอีก
อ้อแอ อ้ออา เมตตา พุทโธ
จำได้แล้วเนาะเกิดมาคนในโลกนี้ล้วนแล้วต้องเป็นเด็กกันทุกคน ก่อนเด็กมันจะพูดมันจะบอกออแอออแอใช่ไหมผู้ชายจะพูดออแอผู้หญิงจะพูดออานี่คืออแต่กำเนิด ท่องมากๆเขาจะรักเหมือนลูกเลย
อื
แม่คาถาเนี่ยครั้งนี้เพราะว่าเราเป็นสายขาวเลยเขาต้องว่าพุทโธ
ม ครับ
เมตตาพุทโธพุทธเจ้า ความเมตตาของพุทธเจ้าไม่มีประมาณไปยังคนเกี้ยงไห้ไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คนบิดามารดาปริวาพระพ่อแม่เคยมีคุณหลายออกมาก่อนก่อนพุทธศาสนาแต่ว่าขันขันขันบ่มีพุทธเจ้า คนบ่นั้นสิบ่มีคนเป็นศีลธรรมเลยได้ขันบ่เจอธรรมของพุทธเจ้า เมตตาเพิ่นจึงเหลือประมาณ เขาจึงให้พระพุทธเจ้าขึ้นก่อนแต่ว่าเมตตาพุทโธเมตตาของพุทธเจ้าโอ้ยอนันตสงสารเลยนะบ่มีผู้ใดมาเทียมสู่ได้ในความเมตตาของเพิ่นล่ะนะเพิ่นเหลือตนคนสรรพสิ่งสันใดเพิ่นเมตตาสงสารคนปวดโลกมนุษย์โลก นวดน้ำมันบ่นี่มีผลผลาต่อหมู่นั้นประมาณนั้นเลยล่ะเมตตาอย่างเดียว สงสารเพียงลูกในอุทธรยกให้ก็ได้พู้นแล้วจะขายของให้คาถาเขาไม่แล้วก็ทองดูๆเขาสิสงสารเลยบ่อวยเลยบ่มีอวยหนีว่าบ่ซื้อเด็ดขาดว่าถ้าทองขึ้นใจ แค่คิดระลึกก็ได้มาหาเฮาเฮาแน่นอน แน่นอน